ถ่ายแล้วนะ วันนี้เราจะมาดูหัวของสมพงษ์กัน ตอนนี้สมพงษ์หลับอยู่ เรามาดูหัวของสมพงษ์กันว่ากำลังคิดอะไรอยู่ เข้าไปกันโลด ซูมเข้าไป เข้าไป ซูมเข้าไป แล้วก็ซูมเข้าไป เย้ เข้าไปโลด เข้าไป เข้าไปสิเอ้ย เฮ้ยทำไมฉันกลายเป็นสมพงษ์เนี่ย เฮ้ย นั่นอะไรนะ นั่นมันคือตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย มันคือตัวอะไรครับทุกคน มาช่วยตอบผมหน่อยนั่นตัวอะไรนะ นั่นมันตัวอะไรนะทุกคน นั่นน่ะ ตรงนั้นน่ะ สวัสดี เฮ้ยมันคือตัวอะไร มันคือตัวอะไร ก็ฉันไงสมพงษ์ แล้วนายเข้าฝันมาหาฉันได้ไง ฉันเข้ามาในหัวนายน่ะ นายฝันอยู่เหรอ อ่าใช่ ฉันฝันอยู่ แต่ฉันมีคาแบบนี้ ฉันจะได้คาแบบนี้ จะไม่ได้ได้ไม่ต้องใช้ตัว เอาจริงดิเพื่อน นายทำแบบนี้เลย ว่าแต่นายคือใครมาในฝันฉันได้ไงล่ะ ก็ฉันบอกแล้วฉันมาในหัว และฉันก็คือผู้กำกับนาย ฉันแค่อยากมาดูว่านายเป็นตัวอะไรนี้ แต่มันน่าขยะแขยงอะ น่าขยะแขยงเหรอ มันน่ารักจะตายนะเพื่อน แต่มันเหมือนแมงมุมสองขา โอ้ย ฉันกำลังหลับอยู่ นายออกไปได้แล้ว ไม่ออกหรอก อยากดูอีก โอเคตามใจนายแล้วกัน เออแล้ว และนี่คือเพื่อนของฉันอีกคนหนึ่ง ใครอ่ะ ไอ้แดงอ่ะ ดัดดัดใช่ไอ้แดงของเองเหรอ ใช่ สงสัยอะไรเหรอ ใช่ เอาจริงดิเพื่อน อือฮึ ใช่เพื่อน นะนี่เหรอเจ้าแดง ไอ้แดงทำไมเองกลายเป็นพวกเดียวกันกับเขาไปแล้วล่ะ ฮ่าใช่ก็เข้ามาในฝันกับเขา และฉันก็กลายเป็นตัวแบบนี้เลยไม่รู้ว่าอะไร เอาจริงดิแล้วทำไมฉันกลายเป็นคนล่ะ ฉันแล้วฉันทำไมกลายเป็นสมพงษ์อ่ะ เฮ้ยนายกลายเป็นสมพงษ์เหรอ เอออย่ามาใกล้ฉันฉันกลัว ไม่เป็นไร ฮึม หรือฉันหลงไปกินยายาของสมพงษ์ที่ให้มาหรือเปล่าล่ะ เออ น่าจะไม่มั้ง มันแค่กาแฟโง่ๆอันเดียวเอง เออ เออ แต่สียากาแฟมันดูแปลกๆ มันเป็นสีน้ำตาลน้ำตาล อ่อนๆ มันไม่เหมือนกาแฟเลยนะเพื่อน งั้นก็แสดงว่ามัน เออ ก็ไม่รู้อะ หรือมันคือขี้ ฮะ ไม่หรอก กาแฟอะไรจะไปใส่ขี้ให้กินล่ะ ถ้ากินน่ะ มันคงเหม็นไปแล้ว แต่ฉันไม่ได้กินอะไรเลย อืม เออ เอ็งไม่เป็นไรใช่ปะ ไม่เป็นไร แต่ไม่มีตัว มันก็ดูสบายแบบนี้แหละเพื่อน แต่จะได้ขยับขาฉีก สามร้อยหกสิบ <laughs> ได้ฉีกขาตรงไปเลย ได้ไม่ต้องปวดเมื่อยขา อืม ฉันก็อยากเป็นเหมือนกันนะ แต่ฉันไม่อยากเป็นอ่ะ มันดูน่าขยะแขยงแค่นี้แหละ